วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม แรกเริ่มวัดแห่งนี้มีเนื้อที่ไม่ถึง2 ไร่ ด้านหน้าของวัด ติดกับแม่น้ำท่าจีน ได้เริ่มก่อตั้งเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ถือได้ว่าเป็นวัดฝ่ายมหายานสังกัดอนัมนิกายแห่งแรกของจังหวัดนครปฐม ซึ่งเจ้าภาพได้ยกอาคารโรงเจ พร้อมที่ดินถวายให้พระพุทธศาสนา โดยมีพระเดชพระคุณพระมหาคณานามธรรมปัญญาธิวัฒน์ อดีตเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทยรูปที่ 11 เป็นผู้รับ และดำเนินการให้เป็นวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2548 โดยเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์อนัมนิกาย ต่อมาพระเดชพระคุณ อดีตเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายแห่งประเทศไทยรูปที่ 11 ได้จัดซื้อที่ดินขยายเพิ่มเติม เพื่อให้สถานที่ของวัด ได้เป็นที่รองรับคณะผู้แสวงบุญ และทำให้วัดแห่งนี้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ2 ไร่เศษ และเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2550 ได้แต่งตั้งองค์วินัยธรพิสิทธิ์เทียนบ้าว สมณศักดิ์ปัจจุบันคือ องค์พจนกรโกศล ด็อกเตอร์ พระอาจารย์พิสิทธิ์เทียนบ้าว มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ โดยถือว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ทำให้วัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ต่อมาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2555 คุณพ่อสมบูรณ์ลิ้มประเสริฐ พร้อมครอบครัว ได้ถวายที่ดินของตนบริเวณติดกับวัด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเพิ่มเติม โดยมีเนื้อที่ทั้งสิ้น 5 ไร่เศษ ต่อมาคุณแม่ศรีนวล พร้อมบุตรสาว คือคุณแม่ปรินดาฉันทวานิช และญาติพี่น้อง ได้จัดซื้อที่ดินถวายเพิ่มเติม วัดแห่งนี้จากเดิมมีเพียง2 ไร่เศษ ปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมดเกือบ10 ไร่โดยประมาณ ซึ่งวัดแห่งนี้มีวัตถุประสงค์ของการสร้าง คือเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป บริเวณรอบๆของวัด จะเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่น สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาวอำเภอสามพราน ทั้งสวนผลไม้ สวนกล้วยไม้ และดอกไม้นานาชนิด เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เมื่อท่านใดมาเยี่ยมเยือน ก็จะได้รู้สึกสดชื่น และสงบร่มเย็นยิ่งนัก ซึ่งต่างจากความวุ่นวายที่พบเห็นในตัวเมือง ภายในวัดแห่งนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง ได้แก่ หลวงพ่อพระยุไลไภสัชยคุรุพุทธเจ้า พระพุทธรูปเนื้อเงินองค์ใหญ่ พระประธานประดิษฐานอยู่ภายในวัด ปางลักษณะนั่งขัดสมาธิภาวนา พระแม่กวนอิม ปางหมดทุกข์หมดโศก หนึ่งเดียวในเมืองไทย หรือชาวบ้านเรียกขนานนามท่านว่าพระแม่กวนอิม ปางเสวยสุขนั่นเอง ซึ่งประดิษฐานอยู่บนถ้ำมหาวิหาร โดยมีองค์ปฐมอยู่ภายในถ้ำ ซึ่งเปิดให้สาธุชนเดินทางเข้ามาอธิษฐานจิต ขอพรได้เป็นประจำทุกวัน ซึ่งวัดแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน ท่านสามารถเดินทางมาไหว้พระ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงแห่งนี้ได้ทุกวัน วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านบางม่วง ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม